โรคของจอประสาทตา ตอนที่ 5 ภาวะจอตาหลุด จอตาเป็นเนื้อเยื่อบางๆที่ประกอบไปด้วยเซลล์รับภาพบุอยู่ด้านในของลูกตา ทำหน้าที่ในการรับภาพ เปรียบเสมือนฟิล์มในกล้องถ่ายรูป จอตาหลุด คือภาวะที่จอตาซึ่งทำหน้าที่รับภาพ เกิดการแยกหรือลอกตัวออกจากผนังด้านในของลูกตา สาเหตุของภาวะจอตาหลุดมี 3 สาเหตุ ได้แก่ 1. จอตาหลุดจากการเกิดรูฉีกขาดที่จอตา ซึ่งเป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุด โดยน้ำวุ้นตาจะเซาะผ่านรอยฉีกเข้าไปสะสมอยู่ใต้จอประสาทตา ส่งผลให้เกิดจอตาหลุดลอก 2. จอตาหลุดจากการเกิดพังผืดดึงรั้ง มักเกิดจากเบาหวานขึ้นจอตา และ 3. จอตาหลุดจากการมีน้ำมาสะสมอยู่ใต้จอตา มักเกิดจากการอักเสบ หรือมีเนื้องอกใต้จอตา เมื่อจอตาหลุด ผู้ป่วยอาจมีอาการมองเห็นจุดดำลอยไปมา ร่วมกับการเห็นแสงฟ้าแลบหรือแสงแฟลช และการมองเห็นจะค่อยๆมัวลงเรื่อยๆ คล้ายมีม่านบัง โดยปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดภาวะจอตาหลุดลอก ได้แก่ 1. มีภาวะน้ำวุ้นตาเสื่อมจากอายุที่มากขึ้น 2. มีสายตาสั้นมาก โดยเฉพาะผู้ที่มีค่าสายตาสั้นกว่า 600 3. มีประวัติจอประสาทตาลอกมาแล้วข้างหนึ่ง 4. มีประวัติคนในครอบครัวมีภาวะจอประสาทตาลอก 5. เกิดอุบัติเหตุการกระแทกต่อลูกตาอย่างรุนแรง หรือมีสิ่งแปลกปลอมทะลุเข้าไปในลูกตา 6. มีการอักเสบในลูกตา 7. มีก้อนเนื้องอกที่จอตา และ 8. มีเบาหวานขึ้นจอตาระยะรุนแรง ตอนต่อไป หมอจะอธิบายถึงขั้นตอนการรักษาภาวะจอตาหลุด และขั้นตอนการดูแลหลังการรักษาต่างๆ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คลินิกจักษุ ศูนย์ศรีพัฒน์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Chiang Mai หรือโทร 053-936-948